ระดับนี้แล้วตรงมันต้องเยอะๆได้ยินเส,สียงไหมครับต้องรอให้มันเย็นก่อนนะต้องรอให้เย็นก่อนใช่ไนะหมน้ำไม่พอต้อง,ง,ง,องน้ำเพิ่มอี้อุ้ยน้าตายเลยค่ะงั้นอนะ ตัวมันจะเกแล้วเนี่ยมันไม่เทยนเด็กคนมาแล้วมาแล้วไม่ต้องทนไม่หรอกอย่างน้ำเยอะเดี๋ยวจะยกไม่ไหวดูนี่สักคนอ๋อถังกระป๋องโอ้ดีดมันตั้งหลายคนนะอุ้ยตายปวเลยเนี่ยยังไม่ทันมให้ักดนะครับเราขอร่วมกิกรรไอ้บาเก็ตกับเขาด้วยในการทำบุญหนึ่งบอบาท ให้กับสถาธันกุลาภรครับและเราก็ขอท้าต่อไปสามรายการนะครับหนึ่งปีโตต้าขับสองคอจูน่าขับสามอัลติสขับครับผมแน่จริงร่วมกิจกรรมกับเราครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโปรโมชั่น เราขอให้ท่านขับพานะครับผมรับจากมิสขับครับขอบคุณรมบครับ